สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับเบนอีกแล้วนะคะ ในเพจแหนแดงอุดรนะคะวันนี้นะคะเบนจะพาทุกคนนะคะ มาเก็บแหนแดงนะคะ อันนี้คือแหนแดงยางแท้ทูนะคะ จะพาเพื่อนๆมาเบิ่งนะคะ พอดีน้ำแห้งนะคะแล้วก็เลยเฮ็ดให้ตัวแหนแดงนะคะบ่ได้รับทานอาหารนะคะ แล้วเพิ่นก็เริ่มจะแห้งตายนะคะ ก็เลยมาเก็บเพิ่นนะคะ เพื่อที่จะไปเฮ็ดปุ๋ยนะคะ เอาไปใส่ต้นไม้แล้วก็ไปตากแดดไว้ใส่นะคะ อาจจะเก็บไปบางส่วน บางส่วนก็จะทิ้งไว้เป็นถาดอาหารนะคะของ ดินนะคะ เฮ็ดให้ดินดีนะคะ อาจจะทิ้งไว้บางส่วนแล้วก็จะมาเก็บไปบางส่วนเพื่อจะไปทดลองเลี้ยงนะคะ เอาไปขยายพันธุ์นะคะ ไปทดลองดูนะคะว่าถ้าเราเอาแบบแดงๆแบบนี้ไปเลี้ยงนะคะ ในกระมังหรือว่าบ่อที่เราเตรียมไว้นะคะ อีกโดนปันไดนะคะ เพิ่นจังสีเขียวงามฟูนะคะอันนี้เป็นงานทดลองนะคะ เดี๋ยวเบนกลับกล้องนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะงามบอกเพื่อนๆ สีแดงนะคะ นี่เลย อันนี้คือห้อยที่เป็นขูดเอานะคะ นี่เนาะ นะคะ ก็จะลักษณะนี้นะคะ อันนี้อยู่ไฮหน้าเนาะจ๊ะเนาะ เป็นไฮหน้าที่เฮาเลี้ยงแหนแดงนะจ๊ะหน้ามันบุกป่านะคะ เฮาก็จะเก็บนะนี่นะคะ นี่ค่ะแดงๆแบบนี้เลยนี่ค่ะ งามหลายเด้อพี่น้อง งามหลายค่ะ งามแห้ง นี่มันก็จะเก็บนะคะ นี่ เป็นบริเวณกว้างนะคะ แดง เริ่มแห้งแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ นี่นะจ๊ะ ก็จะเก็บเอาเนาะนี่ ก็จะแดงๆ นี่นะคะ แดงงามแห้งเลยเด้อพี่น้อง เนาะ นี่จ้ะ นี่เลยก็จะเก็บ ลุบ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  เก็บใส่กระสอบนะคะเอากลับ แล้วก็จะไปเหลือจากการทดลองเขาก็จะเอาไปเฮ็ดเป็น ฝุ่นนะคะ เก็บใส่กระสอบนะนี่ อย่างงาม นี่เด้อพี่น้อง งามหลายจ้ะมันนี่ นี่ นะคะ งาม งามแห้ง เป็นสันเลยนะคะ โอเคนะคะเพื่อนๆ อันนี้เอาไปใส่ได้ต่อนะเพื่อนๆนะผู้ใดแบบบ่ได้เอาไปขยายก็สามารถเก็บไปเป็นฝุ่นนะคะ เป็นปุ๋ยเนาะหรือเพื่อนๆว่าบ่อยากเก็บนะคะกะทิมไว้นี้นะคะก็จะเป็นอินทรีย์วัตถุที่ดีให้กับดินกับไฮ่นาเฮานะคะ กับดินเฮาเนาะ นะจ๊ะเนาะ นี่ค่ะ ได้เยอะมากเพื่อนๆดูค่ะสวยมากนะคะดูเอา นิดนึง นี่ค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเบนไปทำภารกิจต่อเนาะดู นี่ นะคะ เบนไปให้ภารกิจต่อนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเบนไปทำภารกิจต่อนะคะ เก็บแหนแดงเนาะเอาไปใช้นะคะ ถ้าอันส่วนใดที่มันหลายเกินไปนะคะนี่มึงค่ะ เยอะมาก มันหลายเกินไปเบนก็จะบ่เก็บนะเบนจะเก็บเอาแค่บางส่วนนะคะเอาไปใส่เนาะ แล้วก็เอาไปทดลองเลี้ยงนะคะ ว่าแดงๆแบบเนี้ย เอาจากขี้โคลนไปแบบนี้ไปเลี้ยงนะคะ จะเขียวงามกี่วันนะคะ อาจจะได้มาแชร์ประสบการณ์แล้วก็แบ่งปันกับเพื่อนๆนะคะ เข้าหน้าหนาวแล้ว แหนแดงบางเทื่อกะขึ้นสั้นอย่างรวดเร็วนะคะ ดอกก็อาจจะน้อยจะฝอยแน่ แต่บ่ต้องห่วงนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆสามารถเลี้ยงและขยายพันธุ์ได้เรื่อยๆถ้าเฮาอนุบาลได้อย่างถูกต้องนะคะ และเลี้ยงแบบถูกวิธีนะคะ ดอกก็สิใหญ่สิฟูเหมือนหน้าฝนนะคะ ทุกคน โอเคค่ะ วันนี้เบนแหนแดงอุดรขอตัวไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมีทริคอีหยังแบบ มีความรู้อย่างใหม่ๆมานะคะผ่านประสบการณ์ของเบนเบนจะมาแชร์นะคะ อันนี้คือเอาความรู้ของเจ้าของที่ลงมือทำนะคะ อันใดที่เบนยังให้ได้ทำเบนก็ขออนุญาตยังให้ได้ตอบนะคะ โอเคนะคะเพื่อนๆวันนี้เบนแหนแดงอุดรไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ